สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวง คลิปนี้เราจะมาตรวจสอบพลังงานนะคะบุคคลรอบข้างและสายตาของคนที่คิดริษยาคุณ เขามองว่าชีวิตของคุณดีกว่าพวกเขาอย่างไร สมภารพลังงานคุณอนุญาตให้เราเปิดดวงชะตาด้วยการกด subscribe แล้วก็ไลค์แชร์ ฟังเพื่อเป็นการนำทางเป็นแนวทางนะอันไหนไม่ดีก็ปรับเปลี่ยน อันไหนที่ดีแล้วนะคะก็ทำให้มันดียิ่งยิ่งขึ้นหรือว่าคงสภาพความดีงามไว้นะคะ ลัคนาราศีที่โดดเด่น เจมีไนน์ราศีมิถุนธาตุลม เนปจูนธาตุดินพฤษภมังกร วีนัสราศีพฤษภราศีตุลนะคะ สักเซโทเรียสราศีโดชาธาตุไฟสกอร์ปิโอราศีพิจิกธาตุน้ำ มูราศีมีนราศีกรกฎ ลิบราราศีตุลธาตุลมนะ ซัเทิร์นคนเกิดวันเสาร์ธาตุไฟตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณมี 3 8 14 21 7 16 9 แล้วก็ 19 นะคะ ก็จะไม่เน้นในเรื่องของอาชีพการงาน เพราะว่าแต่ละคนแต่ละท่านนะคะ มีอาชีพการงานเฉพาะนะส่วนบุคคลบางคนท่านก็คือแบบ อาจจะเป็นแค่ชาวสวนชาวไร่อย่างเงี้ยแต่มีชีวิตที่ดีกว่าคนที่คิดริษยาก็เป็นได้นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าชีวิตของคุณนะคะ ในชีวิตจริงของคุณในความรู้สึกของคุณในการแสดงออกของคุณเนี่ย ตัวของคุณเป็นอย่างไรชีวิตของคุณเป็นอย่างไรนะคะ ในพลังงานจริงในชีวิตจริง พลังงานจริงชีวิตจริง <laughs> เจ็ดดาบนะคะเจ็ดดาบมองว่า ตัวของคุณเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะไม่เปิดเผย นะคะชีวิตจริงหรือว่าไม่โพสต์โซเชียลในเรื่องของแบบ ปัญหาต่างๆที่คุณเจอจริงๆอ่ะ คุณอาจจะโพสต์หรือว่าคุณอาจจะแสดงออกให้คนอื่นเขาเห็นว่าชีวิตของคุณเนี่ยดีดีในขณะที่คุณมีปัญหาบางสิ่งบางอย่างก็ได้ นะคือเราปกปิดอะนะคะเรื่องราวความจริงความทุกข์ความเครียดความกดดันอะไรเงี้ยเราไม่เปิดเผยนะคะแต่เราจะโพสต์หรือว่าประกาศบอกนะเหมือนประมาณที่แบบว่าใช้ชีวิตให้คนอิจฉาเล่นอะไรเงี้ยนะคะเป็นการที่เหมือนกับว่า เรียกว่าภาพลักษณ์ของคุณ นะที่แสดงออกให้ผู้อื่นได้เห็นผู้คนได้เห็นเนี่ยเขามองว่าชีวิตของคุณดี ประสบความสำเร็จนะมีความสุข เอาชนะทุกสิ่งทุกอย่างได้นะเคยประสบพบเจอปัญหาเรื่องราวในอดีตไม่เคยจำอยู่ในหัวสมองเลยแต่จริงๆแล้วมันเจ็บมากอะไรเงี้ยนะคะมันเจ็บมันจำมันยังจดจำอยู่แต่สิ่งที่คุณแสดงออกไปนี่ค่ะเฮฮาปาร์ตี้สนุกสนาน นะคะแต่โพสต์โซเชียลออกไปบอกว่า ประมาณที่แบบโพสต์โซเชียลออกไปบอกว่าเฮฮาปาร์ตี้สนุกสนานแต่ชีวิตจริงนะโคตรจะเหนื่อยแสนจะลำบากเลยนะคะทำให้ผู้คนที่เขามองเพียงแค่ภาพลักษณ์ภายนอกอะนะคะบนโซเชียลก็ได้ หรือว่าการที่แบบเดินผ่านไปผ่านมาเห็นคุณมีความสุขร้องเพลงนะคะ เรียกว่าเป่าปากผิวปาก นะคะฮัมเป็นเพลงไปเนี่ย เขาก็คิดว่าชีวิตของคุณมีความสุขมีเงินมีทองร่ำรวยประสบความสำเร็จแล้วแต่จริงๆแล้วอาจจะมีสภาวะหนี้สินค่าใช้จ่ายค่าบ้านค่ารถ นะโดยที่คุณไม่เปิดเผยให้คนเหล่านั้นได้เห็นเพราะว่าคุณไม่ได้ต้องการ ให้คนเหล่านั้นมารับรู้ความทุกข์หรือว่าปัญหาใดๆในชีวิตของคุณเลยนะคะคุณก็เลยแสดงออกให้ผู้คนเหล่านั้นได้เห็นว่าชีวิตของฉันเนี่ยนะคะฉันมีพ่อมีแม่มีครอบครัวที่สมบูรณ์แบบมีความสุขมากเลยธุรกิจการงานดีมากนะแต่จริงๆแล้วอาจจะโดนไฟแนนซ์กำลังจะยึดบ้าน <laughs> ยึดรถนะหรือว่ามีปัญหาเรื่องความรักก็ได้บางคนท่านนะคะ ชีวิต ครอบครัวทะเลาะเบาะแว้งกันนะคะแต่ก็ไม่ได้เหมือนกับว่า แสดงออกให้คนอื่นเขาได้เห็นความจริงอะนะคือปกปิดไว้เพื่อที่จะต้องการสร้างภาพลักษณ์ของตัวเองให้ดูดี นะหรือว่าบางคนบางท่านก็สลับสับเปลี่ยนกันได้นะคะบางทีคือแบบเหมือนคุณเนี่ยใช้ชีวิตแบบสุขสบายหรูหราไม่มีอะไรเลยแต่โพสต์โซเชียลนะว่ามีปัญหาทะเลาะกันนะเพราะว่าไม่อยากจะให้ญาตินะพ่อแม่หรือว่านะคะป้าข้างบ้านมายืมตังก็ได้เช่นกันนะสลับสับเปลี่ยนกันได้นะนี่คือพลังงานของคุณเพราะว่าคุณรู้สึกว่าการที่นะถ้าแบบ มีคนอื่นเขามารู้ความจริงปัญหาชีวิตของเราเขาอาจจะดูถูกเขาอาจจะนินทาเราหรือว่าคุณรวยคุณมีเงินแต่คุณกลัวว่าป้าข้างบ้านหรือว่าลุงข้างบ้านญาติจะมายืมเงินคุณก็โพสต์ว่าโอ๊ย รถกำลังจะถูกยึดนะ หรือว่าธนาคารจะยึดบ้านแล้วอะไรเงี้ยนะโพสต์ปัญหาเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้นะป้าข้างบ้านลุงข้างบ้านมายืมเงินก็ได้นี่คือพลังงานของคุณนะคะเรียกได้ว่า คุณจะแสดงภาพลักษณ์อะไรที่มัน ตรงกันข้ามกับชีวิตจริงของคุณนะคะฉลาดเอาตัวรอดเนาะมาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าศัตรูหรือว่านะบุคคลรอบข้างสังคมรอบข้าง เขา มองว่าชีวิตของคุณเป็นอย่างไร และเขาคิด แล้วก็รู้สึกอย่างไรนะคะ ป้าข้างบ้านลุงข้างบ้านแล้วก็ศัตรู ที่คิดไม่ดีอิจฉาคุณนินทาคุณใส่ร้ายคุณอะไรเงี้ยมองว่าชีวิตของคุณเป็นอย่างไรเขารู้ความจริงปะ The Judgment ศัตรูข้างบ้านนะป้าข้างบ้านลุงข้างบ้านนะหรือว่าคนที่คิดร้ายหรือว่าคนที่เหมือนกับ อาจจะเคยนินทาคุณใส่ร้ายป้ายสีคุณ นะคะหลังจากที่คุณกับเขาอาจจะไม่ได้ทำงานร่วมกัน หรือว่านะคะ มีในเรื่องของการที่แบบบางคนท่านก็เคยเป็นเพื่อนเป็นสังคมเดียวกัน เคยทำงานร่วมกันแล้วหลังจากนั้นคุณก็อาจจะเปลี่ยนงานออกงานย้ายงานไปหรือว่าย้ายที่อยู่ไปอยู่ที่อื่นแล้วนะสังคมแบบนี้คือสังคมที่ นะคะอิจฉาคุณไม่ชอบคุณนินทาหรือว่าพูดในเรื่องของการที่แบบขัดขวางความสำเร็จของคุณ นะผู้คนเหล่านี้เขาคิดว่าคุณหมดเวรหมดกรรมแล้วนะคะคุณไปอยู่ดีมีความสุขแล้วคุณไปประสบความสำเร็จนะมีชีวิตที่ดีมีโอกาสมีการงานที่ดีไปทำเป้าหมายของชีวิตของตัวเองให้ประสบความสำเร็จในขณะที่พวกเขายังทะเลาะนะยังมีปัญหายังแย่งชิงนะผลงานหรือว่านินทาใส่ร้ายป้ายสีกันอยู่เลยนะคะเขาก็มองว่าชีวิตของคุณเนี่ยหลุดพ้นจากวิบากกรรมชะตากรรมชีวิตหมดเวรหมดกรรมในเรื่องของการทำงานหมดเวรหมดกรรมจากสังคมนะคะที่น่านะคะ toxic อะไรเงี้ยนะคะคือหมดเวรหมดกรรมจากผู้คนที่นินทาใส่ร้ายป้ายสีสวมหน้ากากนะคะคุณเนี่ยไปทำภารกิจธุรกิจการงานส่วนตัวของคุณแล้วมีชีวิตที่ดีมีความสุขแล้วนะคะแล้วเขาคิดอย่างไร The Devil นะก็จะเป็นพลังงานของคนที่อิจฉาคุณ นะคะ คือเหมือนกับว่าอิจฉาคุณแล้วก็มองว่าคุณเอาชนะ คำดูถูกคำเหยียดหยามคำสบประมาทของเขาได้เลยสำหรับนะใครที่โดนสังคมเพื่อนดูถูกเหยียดหยามในเรื่องของความสำเร็จชื่อเสียงหรือว่าการเงินเขามองว่าการที่ตัวของคุณเนี่ยคือสามารถที่จะไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ไปทำงานใหม่ไปทำอาชีพใหม่และมีความมั่นคงมีความสำเร็จได้รับการยอมรับหรือว่ามีความสุขปัจจุบันนี้อยู่กับครอบครัวอยู่กับงานอยู่กับชีวิตของตัวเองแล้วเขาอิจฉาคุณค่ะเขาอยากมีชีวิตแบบนั้นเหมือนคุณแต่นะคะเขาต้องจมปักอยู่กับวิบากกรรมชะตากรรมปัญหา toxic ปัญหาชีวิตสังคมนะที่มีแต่การนะแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นกันอยู่นะคะก็อิจฉา และศัตรูผู้คิดร้ายคิดว่าชีวิตของคุณเป็นอย่างไรตัวของคุณเนี่ยเป็นคนที่เหมือนกับว่าชอบทำบุญชอบช่วยเหลือมีน้ำจิตน้ำใจต่อผู้อื่นนะแต่ นะสิ่งที่คุณทำไปเนี่ยมันเหมือนกับว่าคือคนเหล่านั้นอาจจะไม่เห็นความดีของคุณอะแต่ท้ายที่สุดแล้ว ผลบุญกุศลเหล่านั้นก็หนุนนำให้ดวงชะตาชีวิตของคุณได้มีการเปลี่ยนแปลงพลิกผันนะคะไปเจอสิ่งดีๆไปเจออนาคตที่ดีไปประสบความสำเร็จ นะเขามองว่าสิ่งที่คุณเพียรพยายามมุ่งมั่นตั้งใจแล้วก็เชื่อมั่นในเรื่องของการทำความดีเชื่อมั่นในการที่แบบเหมือน การเป็นคนดีนะคะการเป็นคนที่ช่วยเหลือผู้อื่นนะสั่งสมบุญบารมีเนี่ยจะทำให้ตัวของคุณประสบความสำเร็จและก็หลุดพ้นจากปัญหาชะตาชีวิตต่างๆได้นี่คือสิ่งที่คุณแสดงออกให้ผู้คนเหล่านั้นได้เห็นนะเพื่อนๆสังคมก็มองว่าคุณน่ะนะคะประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงมีเงินมีงาน มีความร่ำรวยมีความมั่งคั่ง นะคะจากเดิมเนี่ยคุณอาจจะเคยมีปัญหานะใน เรื่องของการทำมาหากินนะบุคคลรอบข้างหรือว่าปัญหาเรื่องความรัก หรือว่าเป็นคนที่เหมือนกับว่าทำธุรกิจการงานอะไรก็ไม่ร่ำรวยไม่ประสบความสำเร็จคุณเป็นคนเก่งคุณเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถนะแล้วก็รู้จักขวนขวายนะคะหาอาชีพการงานแล้วก็ทำให้ตัวของคุณเนี่ยหลุดพ้นในเรื่องของปัญหาต่างๆไปได้นะคะนี่คือสิ่งที่นะสังคมเพื่อนร่วมงานเขามองว่าคุณไปได้ดีมีความสุขแล้วแหละประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงมีงานนะคะเป็นที่ยอมรับบางคนท่านคือแบบไปเป็นเดอะสตาร์ไปเป็นคนที่แบบไปเป็นอินฟลูไปเป็นยูทูบเบอร์ไปเป็นคนที่มีชื่อเสียงนะคะ ไปเป็นไลฟ์โค้ชไปเป็นครูบาอาจารย์อะไรเงี้ยนะคะก็ได้รับการยอมรับ และนะคะศัตรู ผู้คิดริษยาคุณเขามองว่าคุณ เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถนะคะโดดเด่นหรือว่าเป็นคนที่มีพรสวรรค์นะคะเชี่ยวชาญเฉพาะด้านนะเป็นเหมือนกับว่าเป็นคนที่เหมือนกับ ได้รับความรักได้รับความเมตตาได้รับการชื่นชมสรรเสริญยกย่องจากผู้คน นะคะและก็เป็นคนที่แบบหาเงินเก่ง แล้วก็สร้างอาชีพสร้างรายได้มาจากนะความรู้ความสามารถของตัวเองนะคะแล้วก็เป็นที่ยอมรับของผู้คนมากมายในขณะที่พวกเขาเนี่ยคือไม่รู้จะไปทำอะไรดีอ่ะไม่มีความรู้ความสามารถไม่มีความเก่งไม่มีความฉลาดไม่มีความโดดเด่นอะไรเลยนะคือทำมาหากินทุกวันนี้คือได้แต่เก็บหอมรอมริบหรือว่าเหมือนกับว่าคือเขาไม่มีในเรื่องของโอกาสที่จะต่อยอดลงทุนกับชีวิตของเขาเลยก็เลยต้องทนทุกข์นะกับการที่จะต้องนะใช้หยาดเหงื่อแรงงานของเขาเนี่ยในการทำมาหากินในการที่แบบ ทำงานให้คนอื่นเขาร่ำรวยอารมณ์นี้นะแต่ในขณะที่ตัวของคุณเนี่ยคือได้นำเงินของคุณหรือว่ารายได้ของคุณไปต่อยอดไปลงทุนนะกับสิ่งที่มันเหมือนกับ สร้างนะคะความสำเร็จนะผลิดอกออกผลจนเหมือนกับว่าทำให้ตัวของคุณมีความมั่นคงมั่งคั่งนะคะมีชื่อเสียงได้รับการยอมรับนะคือเป็นคนที่เหมือนกับว่าคือไม่ยึดติด อยู่กับนะคะอาชีพเดิมๆหรือว่าสังคมเดิมๆ เป็นคนที่นะคะเลือกที่จะใช้ชีวิตที่สงบสุขเลือกที่จะนะคะใช้ความรู้ความสามารถความโดดเด่นนะคะในเรื่องของการที่แบบเผยแพร่นะสิ่งดีๆให้กับผู้อื่นนะบางท่านคือแบบยึดหลักนะคะอาชีพในการที่นะจะโด่งดังผ่านโซเชียลเป็นไลฟ์โค้ชเป็นครูบาอาจารย์อะไรเงี้ยนะก็เป็นที่สรรเสริญยกย่องต่อผู้คนนะคะแล้วก็ ศัตรูนะผู้คิดริษยาคุณเขามองว่าตัวของคุณเป็นคนเด็ดขาดเป็นคนชัดเจนเป็นคนที่พูดคำไหนคำนั้นอ่ะเป็นคนที่เหมือนกับว่าคือคิดจะทำอะไรแล้วคือเป็นคนที่เหมือนกับ เรียกว่ามีประสบการณ์ในอดีตเรื่องราวในอดีตนะปัญหานะที่เหมือนกับเจออะไรที่มันซ้ำๆเดิมๆแล้วเป็นคนที่เหมือนกับว่า คิดอยากจะเปลี่ยนแปลงคิดอยากจะหลุดพ้นจากปัญหาเดิมๆนะปัญหาการเงิน ปัญหาบุคคลรอบข้างสังคมรอบข้างก็เลยทำให้ตัวของคุณเนี่ยเป็นคนที่ชอบที่จะขวนขวายเรียนรู้นะแล้วก็พัฒนาตัวเองอยู่เสมอนะคือแม้จะมีปัญหาในเรื่องของการเงินคือเป็นคนที่เหมือนกับว่าศึกษาหาความรู้หรือว่านะเพิ่มเติมศักยภาพนะคะมีปัญหาในเรื่องการเงินก็คือขวนขวายดิ้นรนในเรื่องของการสร้างอาชีพสร้างรายได้คือไม่หยุดอยู่กับที่ไม่จมปักอยู่กับอดีตนะคะแล้วก็มีบทเรียนนะคะความผิดพลาดในเรื่องของการเงินมาก็เลยทำให้ตัวของคุณเนี่ยน่าจะเป็นคนที่แบบคือเป็นคนที่ไม่อยู่นิ่งนะไม่อยู่เฉยแล้วก็คิดที่อยากจะหาโอกาสหารายได้ตลอดเวลาก็เลยเหมือนกับว่าคือการที่เหมือนกับ ทำอะไรที่มันเป็น เรียกว่าทำงานอย่างเดียวหรือว่าทำอะไรที่มันเหมือนกับคงที่สภาพเดิมๆเลยมันไม่สามารถที่จะหลุดพ้นปัญหาการเงินไปได้ก็เลยเหมือนกับว่าตัวของคุณดิ้นรนในเรื่องของการสร้างอาชีพสร้างรายได้นะจนประสบความสำเร็จนะคะ และนะคนที่คิดริษยาคนหรือว่าคนที่คิดร้ายนะเขามองว่าชีวิตของคุณปัจจุบันนี้การดิ้นรนของคุณการพัฒนาการเรียนรู้ของคุณ คุณประสบความสำเร็จนะคะมีชื่อเสียงมีรายได้หรือว่ามีความสุขกับสิ่งที่คุณทำนะแม้ตัวของพวกเขาจะมองว่าสิ่งที่คุณได้รับเนี่ย คุณไม่สมควรที่จะได้รับนะในเรื่องของชื่อเสียงหรือว่าในเรื่องของรายได้คุณไม่ควรที่จะเก่งแบบนี้ นะคะคุณเหมือนกับอาจจะเรียนจบมาไม่ได้สูงมากนักหรือว่าคุณไม่ควรที่จะมีความรู้ความสามารถโดดเด่นแบบนี้คุณทำได้อย่างไรคุณประสบความสำเร็จได้ยังไงคุณร่ำรวยได้ยังไงโดยเฉพาะพลังงานของคนที่ดูถูกคุณพลังงานของคนที่เหมือนกับว่าเหยียดหยามในเรื่องของความรู้ความสามารถของคุณหรือว่าความสวยความหล่อความเก่งของคุณเขาไม่คิดเลยว่าตัวของคุณจะสามารถที่ทำให้ตัวของเขาเนี่ยคือแบบ เรียกว่านะหุบปากได้เลยอารมณ์นี้เพราะว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ยคืออาชีพการงานที่คุณทำมันสร้างชื่อเสียงนะสร้างรายได้สร้างความสำเร็จแล้วก็เป็นการที่แบบเหมือน เป็นการทำในสิ่งที่เขาคิดว่าคุณทำไม่ได้นะคะคุณร่ำรวยคุณมีความสุขได้ นะไม่มีเขาอยู่ตรงนั้นได้ยังไงอารมณ์นี้นะคะคุณสามารถโด่งดังคุณประสบความสำเร็จได้โดยที่ไม่มีพวกเขาอยู่ตรงนั้นหรือว่าแทนที่จะเป็นพวกเขาที่ประสบความสำเร็จมากกว่าคุณน่ะนะคะคือเป็นกลุ่มคนที่เหมือนกับว่ารวมกลุ่มรวมก้อนกัน นะคะเหมือนมีผู้สนับสนุนชื่นชมเขาเยอะแยะมากมายแต่กลุ่มคนที่คิดริษยาคุณนะคะ มีความคิดที่ว่าพวกเขาเนี่ยนะคะมีคนสนับสนุนเขาเยอะนะเขาเก่งกว่าคุณเขารู้กว่าคุณเขาฉลาดกว่าคุณเขาอาจจะรู้หรือว่าเขาอาจจะฉลาดหรือว่าเก่งในพื้นที่ของเขานะคะได้รับการยอมรับในพื้นที่ของเขาแต่คุณเก่งนะคะเรียกว่าเปิดเผยความรู้ความสามารถโด่งดังประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงมีรายได้ข้ามน้ำข้ามทะเลข้ามโลกนะมีคนรู้จักคุณมากมายนะคะเขาก็เลยยอมรับในความรู้ความสามารถของคุณไม่ได้พลังงานของคนที่คิดริษยาท้ายที่สุดแล้วนะชะตาชีวิตของพวกเขาจะเป็นอย่างไรล่ะนะคะแปดดาบก็อยู่ตรงนั้นแหละ นะคะไม่ต้องไปไหนหรอกไม่ต้องนะคะไม่ต้องเปิดโลกทัศน์ไม่ต้องเรียนรู้อะไรทั้งนั้นนะคะแล้วก็พอคิดริษยาคุณแล้วมาส่องมาเห็นความสำเร็จของคุณรับไม่ได้ นะคะก็รีบวิ่งแจ้นหนีไปเลยทันทีนะคะรับความสำเร็จของคุณไม่ได้รับความโดดเด่นโด่งดังเพราะว่าอิจฉานะไฟมันขึ้นตาไฟมันจะเผาไหม้ความคิดความรู้สึกของเขาแล้วไฟ ริษยาของเขากำลังจะแผดเผาความรู้สึกในใจของเขาจนเขาอยู่ทนที่จะเห็นความสำเร็จ ของคุณไม่ได้แล้ววิ่งแจ้นหนีไปเลยหางจุกตูดไปเลยณตอนนี้เวลานี้ นะคะและสิ่งที่นะตัวของคุณทำให้คนที่คิดริษยาคุณหรือว่าคนที่เขาเคยดูถูกคุณเหยียดหยามคุณ นะคะเขาได้รับบทเรียนอะไรนะ เขาได้รับบทเรียนอะไร จากสิ่งที่คุณเป็นจากสิ่งที่คุณทำนะคะเดี๋ยวเรามาดูกัน ตื่นหรือยัง ถามเขาก่อนว่าเขาตื่นหรือยังนะคะ สิ่งที่คุณทำให้คนที่คิดริษยาคุณนะคะได้รับบทเรียนเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของ10คทา นะคะการแบกรับภาระที่มันเหน็ดเหนื่อย นะหรือว่าการเจอปัญหาอะไรซ้ำๆเดิมๆแล้วทำให้ตัวของคุณเนี่ยเรียกได้ว่าฮึดขึ้นสู้ นะเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้เป็นคนที่เด็ดขาดเด็ดเดี่ยวนะเป็นคนที่เหมือนมีจิตใจที่เข้มแข็งมุ่งมั่น เจอปัญหาเจออุปสรรคนะไม่เคยกลัวและก็นะกล้าที่จะท้าแล้วก็วิ่งชนอุปสรรคปัญหาเหล่านั้นนะคะเขามาทำให้ตัวของคุณเนี่ยมีจิตใจที่เข้มแข็ง เขามาทำให้ตัวของคุณเหมือนกับว่าคือการที่ไล่ต้อนคนให้จนมุมนะคะหรือเรียกได้ว่าเหมือนกับว่าคือทำให้คนคนหนึ่งเนี่ยนะคะสิ้นไร้ไม้ตอกนะไม่มีที่พึ่งพาอะไรท้ายที่สุดแล้วเมื่อคนคนนี้นะมีจิตใจที่เข้มแข็งกล้าที่จะลุกขึ้นมาสู้เผชิญกับปัญหาต่างๆแล้วก็เป็นการที่ทำให้ชีวิตของคนคนนี้ประสบความสำเร็จจนอึ้งนะคะแล้วก็ทำให้เหมือนกับว่าอะไรที่มันอยู่ในตัวของคุณเนี่ย อาจจะเป็นความรู้ความสามารถความโดดเด่นที่มันเกินบรรยายนะคะมันอาจจะโผล่ขึ้นมาหรือว่าพรสวรรค์บางสิ่งบางอย่างมันโผล่ขึ้นมาทำให้ตัวของคุณสามารถที่จะทำธุรกิจการงานบางสิ่งบางอย่างได้โดยที่แบบคือมันอาจจะเพราะว่าการที่ดิ้นรนนะคะหรือว่าการถูกต้อนให้จนมุมท้ายที่สุดแล้วมันเป็นการเกิดใหม่ของคุณ มันเป็นการที่กลับมาสร้างความสำเร็จให้ผู้คนเหล่านั้นคนที่คิดริษยาคุณเนี่ยนะคะได้เห็นถึงศักยภาพของคนคนหนึ่งว่า นะคะคุณเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคปัญหาใดๆและความดีนะความที่ตัวของคุณคิดว่าคุณยังมีความหวังคุณยังมีความสำเร็จคุณยังมีนะสิ่งดีๆหรือว่าคุณเป็นคนที่ฉลาดเหนือกว่าเขาเก่งกว่าเขานี่แหละนะที่คุณกลับขึ้นมา ทำให้ผู้คนที่คิดริษยาคุณเนี่ยเรียกได้ว่าทำอะไรคุณไม่ได้อีกแล้วนะคะเขาห้ามไม่หยุดเขาฉุดดวงของคุณไม่อยู่เขาฉุดความรู้ความสามารถของคุณไว้ไม่ได้เขาปิดกั้นโอกาสของคุณไว้ไม่ได้นะผู้คนเหล่านี้จึงต้องจนมุม ยอมรับ ในความเก่งในความรู้ความสามารถของคุณนั่นเองนี่คือสิ่งที่ คุณทำให้ผู้คนเหล่านั้นนะคะพ่ายแพ้และก็ไม่กล้าที่จะ เข้ามานะเรียกว่าท้าทายความรู้ความสามารถของคุณเลยนะเป็นบทเรียนครั้งยิ่งใหญ่เนาะฟังเพื่อเป็นการนำทางเป็นแนวทางของคุณทุกการติดตามค่ะ